ประการที่สองหญ้ากุสะหรือหญ้าคางอกออกมาจากพระนาภีหรือสะดือของพระองค์แล้วเจริญเติบโตสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นนิมิตให้ทราบว่าเมื่อพระองค์ตรัสสู้อริยมรรคมีองค์8แล้วจะทรงประกาศแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประการที่สามหมู่หนอนตัวสีขาวสีสดำไต่ขึ้นมาจากพระบาทตลอดจนถึงพระชานุหรือเข่าของพระองค์เป็นนิมิตให้ทราบว่าเหล่าคฤหัสถ์จำนวนมากจะขอถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะตลอดชีวิตประการที่สี่นกสี่เหล่าที่มีสีแตกต่างกันโบยบินมาจกทั้งสี่ทิศแล้วตกลงแทบพระบาทของพระองค์จากนั้นก็กลายเป็นสีขาว เหมือนกันทุกตัวเป็นนิมิตให้ทราบว่าวรรณะทั้งสี่คือกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรเมื่อออกบวชตามธรรมวินัยแล้วสามารถทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติหรือการหลุดพ้นจากกิเลสกองทุกข์ต่างๆได้อันถือเป็นทางแห่งความหลุดพ้นที่ยอดเยี่ยมประการที่ห้าประการสุดท้ายพระองค์เสด็จดำเนินไปบนภูเขาซึ่งเต็มไปด้วยคูถหรือมูลที่ถ่ายออกมาแต่ก็ไม่ได้ทรงแปดเปื้อนคูถเหล่านั้นแต่ประการใดเป็นนิมิตให้ทราบว่าพระองค์จะทรงไม่ลุ่มหลงพัวพันและหมกมุ่นในปัจจัยสี่มีปกติที่จะเห็นโทษมีปัญญาเปลื้องตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ เมื่อพระองค์ทรงพิจารณามหาสุบินหรือ ความฝันทั้งห้าประการนี้แล้วพระองค์ทรงแน่พระทัยว่าเราจะได้ตรัสสู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันถัดมาอย่างไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดครั้นเวลาใกล้รุ่งพระองค์ทรงปฏิบัติพระศีระแล้วจึงเสด็จจะมาประทับนั่งยังโคนต้นไทรเพื่อรอเวลาภิกขาจารหรือการออกเดินบิณฑบาตทรงทำให้ต้นไทรนั้นเกิดความสว่างไสวด้วยพระรัศมีของพระองค์ในเวลานั้นเองนางปุณณทาสีได้เห็นพระองค์ประทับนั่งที่โคนต้นไทรโดยที่พระองค์กำลังทอดพระเนตรดูโลกธาตุทางด้านทิศตะวันออกอยู่นางปุณณทาสีเห็นต้นไทรสว่างไสวมีสีดุจทองคำด้วยพระรัศมีอันแผ่ซ่านออกจาก พระวรกายของพระองค์เป็นเหตุให้นางคิดว่าในวันนี้เทวดาของเราทั้งหลายเห็นจะลงจากต้นไม้แล้วมานั่งเพื่อที่จะมารับการพลีกรรมหรือพิธีบูชาด้วยตนเองเลยทีเดียว ดังนั้นนางจึงรีบกลับไปบอกความคิดอันน่าประหลาดใจนี้แก่นางสุชาดาทันทีหลังจากที่นางสุชาดาได้ฟังคำบอกกล่าวจากนางปุณณทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รู้สึกมีใจที่ยินดียิ่งนัก นางจึงรีบนำถาดทองมาเพราะประสงค์ที่จะนำมาใส่ข้าวมธุปายาสขณะนั้นข้าวมธุปายาสทั้งหมดได้ไหลลงมาในถาดเหมือนหยดน้ำกลิ้งลงมาจากในปทุมซึ่งข้าวมธุปายาสนั้นมีปริมาณเต็มถาดพอดี นางจึงนำถาด ทองใบอื่นครอบถาดใบนั้นแล้วห่อหุ้มด้วยผ้าขาวอีกชั้นหนึ่งตัวเองแต่งกายโดยประดับด้วยเครื่องประดับอันล้ำค่าจากนั้นนำถาดทองคำนั้นทูลไว้บนศีรษะส่วนมือถือคนโทน้ำหรือหม้อน้ำทองคำแล้วรีบไปยังโคนต้นไทรนั้นด้วยความปิติเมื่อนางได้เห็นพระองค์แล้วเกิดความโสมนัสด้วยคิดไปเองว่าพระองค์ทรงเป็นรุกขเทวดาที่จะมารับเครื่องพลีกรรมหรทพิธีบูชาของนางจึงค้อมตัวเดินไปจำเดิมแต่ที่ได้เห็นพระองค์เมื่อเข้าไปใกล้ในระยะอันเหมาะสม นางก็ปลงถาดลงจากศีรษะเปิดผ้าขาวที่คลุมทั้งถาดไว้พร้อมนำถาดที่ครอบไว้อีกชั้นออกจากนั้นนางได้ นำข้าวมธุปายาสและคนโทหรือหม้ออันบรรจุน้ำที่อบด้วยดอกไม้หอมเข้าไปเพื่อนำไปถวายแด่พระองค์บาทที่ท้าวคติการมหาพรหมที่ได้นำมาถวายนั้นไม่เคยได้ห่างจากพระองค์เลยแต่ในขณะนั้นเองบาทนี้ไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้น ทำให้เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรแล้วไม่เห็นบาทนี้พระองค์จึงเหยียดพระหัตถ์ออกมารับนางสุชาดาวางถาดทองที่บรรจุข้าวมธุปายาสลงบนพระหัตถ์ของพระองค์พลางทูลขึ้นว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอท่านได้โปรดถือเอาข้าวมธุปายาสที่ข้าพเจ้าถวายนี้ด้วยเถิดจากนั้นนางก็ถวายบังคมแล้วทูลขึ้นว่ามโนรสหรือความประสงค์ของดิฉันนั้นสำเร็จ แล้วฉันใดแม้มโนรสหรือความประสงค์ของท่านก็จงสำเร็จฉันนั้นด้วยเถิดนางถวายข้าวมธุปายาสพร้อมทั้งถาดทองซึ่งมีราคาราวแสนกหาปณะโดยไม่ได้เสียดายเลยแล้วจึงหลีกไปเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพระองค์จึงเสด็จขึ้นจากที่ประทับนั่งกระทำประทักษิณต้นไทรแล้วทรงถือถาดนั้นเสด็จไปยังฝั่งของแม่น้ำเนรัญชราตรงบริเวณท่าน้ำที่มีชื่อว่าสุปฏิทิตะซึ่งเป็นสถานที่ทรงสงสนานหรืออาบน้ำของพระโพธิสัตว์ก่อนทั้งหลายองค์ทรงวางถาดลงเสด็จลงสงสนานเสร็จแล้วนุ่งห่มธงชัยแห่งพระอรหันต์อันเป็นเครื่องนุ่งห่มของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ แล้วประทับนั่งลงผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกทรงกระทำข้าวมธุปายาสนั้นให้เป็น49ปั้นโดยปั้นหนึ่งมีขนาดประมาณเจ้าตาลแล้วเสซึ่งถือเป็นพระกรยาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะตรัสสู้ข้าวมธุปายาสทั้งหมดนั้นได้เป็นอาหารให้พระองค์อยู่49วันขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่โพธิมณฑลตลอด7สัปดาห์ครั้นหลังจากที่พระองค์สวยข้ามปุทายแล้วพระองค์ทรงถือถาดทองแล้วทรงอธิษฐานว่าถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ถาดทองจงลอบทวนกระแสน้ำไปถ้าไม่ได้เป็นขอถาดจงลอยตามกระแสน้ำไปหลังจากที่พระองค์อธิษฐานแล้วทรงลอยถาดลงไปในแม่น้ำถาดทองลอยตัดกระแสน้ำไปจนถึงบริเวณกลางแม่น้ำแล้วลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปได้ระยะทางประมาณ80ศอกหรือ40เมตร